สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TUPY Channel นะคะ วันที่ สาม แล้วเราอยู่กันที่จังหวัดหนองคายค่ะ โดยเราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล ได้มากราบหลวงพ่อพระไสยณวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย จากนั้นเราก็เตรียมตัวเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งเราก็ได้แวะรับประทานอาหารกันที่ The Forest Cafe หนองคาย ซึ่ง signature ของร้านนี้ก็คือมุมถ่ายรูปสวยมากๆ ซึ่งครูของเราก็เลยได้แวะพักถ่ายรูปกันผ่อนคลาย รวมถึงรับประทานอาหารเพื่อจะเตรียมเดินทางต่อไปที่จังหวัดอุดรค่ะ อีกมุมหนึ่งเลยที่พลาดไม่ได้ก็คือ บ่อบัวที่สวยมากๆ เป็นบ่อบัวที่มีดอกบัวบานสะพรั่ง มีมุมให้ถ่ายรูปมากมาย เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไปในตัว
แยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยเนาะละสิเฮ็ดจังได้นุ่งสิ้นละฟ้อนอยู่นาน บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหวกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่ง
เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันไปที่วัดป่าคำชะโนดเพื่อกราบสักการะ พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีประทุมมา ซึ่งที่นี่ก็จะมีต้นคำชะโนดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ โดยตำนานเล่าว่าที่นี่เป็นเกาะลอยน้ำที่ไม่มีวันจม เป็นที่อยู่ของพ่อปู่ศรีสุทโธ รวมถึงเป็นทางเชื่อมของบาดาล ทางเดินของพญานาค หรือสถานที่ที่เรียกว่าพรหมประกายโลก ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือบ่อฝึกสมาธินะคะ ให้ทุกคนได้ฝึกตั้งสมาธิแล้วก็ตั้งเหรียญ ซึ่งตอนแรกก็เลยบอกว่ายากมากๆ แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สามารถทำได้นะคะ รวมถึงคุณครูท่านอื่นๆ ก็มาร่วมทำด้วยกันด้วยนะคะ ก็เป็นการร่วมบริจาคปัจจัยบวกกับการฝึกสมาธิไปในตัว โดยที่นี่ก็ห้ามโยนเหรียญลงในบ่อแล้วนะคะ เนื่องจากจะทำลายทรัพยากรที่เรียกว่าน้ำที่อยู่ใต้ต้นคำชะโนด ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเป็นการฝึกสมาธินั่นเองค่ะ
ตำหวกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัดเมีย อีแม่
และกิจกรรมสุดท้ายของค่ำคืนนี้นั่นก็คือ ธีมอีสานม่วนซื่น ซึ่งเราก็ได้เปิดกิจกรรมด้วยการรำบายศรีสู่ขวัญ หลังจากนั้นก็จะเป็นการสู่ขวัญคุณครูผู้ช่วยทุกท่าน เพื่อเข้าสู่รั้วโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานาเวศ และมีความเป็นสิริมงคล และเป็นความเชื่อสำคัญของชาวอีสาน ว่าการสู่ขวัญและการเอิ้นขวัญนี้เป็นการเรียกขวัญเข้ามาสู่ตัว หรือสิ่งอันเป็นมงคลเข้ามาสู่ตัวนั่นเองค่ะ
นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลั มาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นละลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น
จากนั้นก็จะเป็นพิธีการผูกฝ้ายข้อมือเพื่อรับขวัญนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ได้เริ่มต้นด้วยการให้หมอทำเป็นผู้ผูกฝ้ายรับขวัญให้กับคณะผู้บริหารของเรา จากนั้นก็จะเป็นการเรียงลำดับ โดยจะเริ่มผูกเรียกขวัญครูผู้ช่วยโดยท่านผู้บริหารและคุณครูเก่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานาเวศ จากนั้นก็จะตามด้วยคณะครูของเรานะคะ ซึ่งจะผูกขวัญรับน้องๆ ครูผู้ช่วยเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
จังเลย โอ้ยจะแม่นงามคักงามหลายละคำแพง ผู้สาวแก้มแดงสินมัดมี มองมุมใดเจ้าก็สวยและดูดี แห่งใส่สินมัดมีแห่งถือใจบ่ต้องแลนำยุคนำสมัยนี้กล้านุ่งสินมัดมีอ่อนซ่อนหลาย อนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้บ่ต้องแค่ผู้ใด นุ่งสิ้นใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพง นุ่งสิ้นละลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักกัน บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยเนาะและสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นแล้วฟ้อนอยู่นาน
และการส่งต่อสายใยโดยการบริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่จังหวัดอุดร โดยต้องบอกว่าในสมัยนี้เทคโนโลยีถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ นี่ก็เป็นการส่งต่อความสุขให้กับโรงเรียน และน้องๆ นักเรียนที่จังหวัดอุดรต่อไปค่ะ
มันฟิน จังเลย